แห่เชียร์สนั่น ลุ้นรีเทิร์นอั้มไฮโซพก หลังเห็นคลิปจากเอ ศุภชัย เรียกได้ว่าควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเมย์ พิชญ์นาฏและบิ๊ก อัครวัชร ซึ่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงตบเท้ามาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกันอย่างมากมาย โดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ล่าสุดทางด้านของผู้จัดมือทองอย่างเอ ศุภชัย ได้ออกมาโพสต์คลิปโมเมนต์หนึ่งในงานแต่ง ซึ่งมีคนบันเทิงคนดังคนสนิทของบ่าวสาวอยู่ในบรรยากาศแห่งความสุข ชื่นมื่นคืนเคง โดยมีช็อตร่วมเฟรมในคลิปของอั้มพัชราภาและไฮโซพกด้วย แถมมีเพลงประกอบซ่อนกลิ่นของปามี่เข้าไปอีก งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วใจฟู เข้ามาคอมเมนต์เชียร์รีเทิร์นกันหนักมาก อั้มพกอีกรอบเถอะค่ะ พี่เอช่วยที เชียร์คุณพกจีบคุณอั้มใหม่ค่ะ พี่พกพี่อั้มจีบอีกรอบเถอะครับ มีลุ้นไหมคะ เชียร์เชียร์ค่ะ เหมาะสมสุด น่ารักสุดกว่าทุกคนที่ผ่านมาเลยค่ะ เชียร์เชียร์คุณพกค่ะ พี่อั้มพี่เอ เชียร์ค่ะ คุณพกจีบคุณอั้มอีกรอบนะคะ